สวัสดีค่ะ มณี นารานะคะ ผู้นำอช ตำบลโพนทอง อำเภอโพตากนะคะ วันนี้ก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ได้ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เหลือกินก็แบ่งปันในชุมชนนะคะ แบ่งปันแลกเปลี่ยน และก็สร้างความเพิ่มรายได้นะคะ ลดรายจ่ายนะคะ ก็คือเพิ่มรายได้ด้วยการเอาออกไปขายนะคะ เหลือกินแล้วก็ออกไปขายที่ตลาดชุมชนค่ะ มีการปลูกผักสวนครัว แล้วก็นอกจากผักสวนครัวก็จะมีพวกไม้ผลนะคะ ไม้ผลไม้เศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีมะพร้าว มีเงาะนะคะ แล้วก็ก็จะมีผักนะคะ ผักชียานะคะ หรือว่าผักชูรสนะคะ มีบวบค่ะ แล้วก็จะมีกระเจี๊ยบเขียวนะคะ แล้วก็มีผักหลากหลายอื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะปลูกเน้นพวกพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะปลูกไว้นะคะ